คลังสมอง วปอ. เพื่อสังคม จัดเสวนาครั้งที่ 2/2568 สร้างวัฒนธรรมพอเพียงเป็นพลังสังคมใหม่ ขับเคลื่อนความมั่นคงไทยอย่างยั่งยืน วันที่ 11 ถึง 12 กันยายน 2568 ณ ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์กองทัพไทย เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา แหลมแท่น จังหวัดชลบุรี คลังสมอง วปอ. เพื่อสังคม จัดการเสวนาคลังสมองครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 ภายใต้หัวข้อ สร้างวัฒนธรรมพอเพียงเป็นพลังสังคมใหม่ เพื่อขับเคลื่อนความมั่นคงไทยอย่างยั่งยืนในทุกมิติ โดยมีนักศึกษาหลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคง รุ่นที่ 20 เข้าร่วมรับฟังการบรรยาย การเสวนา และการนำเสนอผลงานทางวิชาการ พิธีเปิดได้รับเกียรติจากพลเอกบุญสร้าง เนียมประดิษฐ์ ประธานคลังสมอง วปอ. เพื่อสังคม กล่าวเน้นถึงความสำคัญของการสร้างวัฒนธรรมพอเพียงให้เป็นพลังใหม่ของสังคมไทย เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในทุกมิติ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม จากนั้นมีการบรรยายพิเศษโดยคุณทิพาภรณ์ ตันติสุนทร ผู้อำนวยการสถาบันนโยบายศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิทธิมนุษยชน และอนุกรรมการด้านการแก้ปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำ วุฒิสภา ในหัวข้อ แนวทางการสร้างวัฒนธรรมพลเมืองบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำเสนอแนวคิดการสร้างพลเมืองคุณภาพที่มีภูมิคุ้มกัน และพร้อมเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมไทยให้มั่นคงและยั่งยืน เวทีเสวนาพิเศษ ทศวรรษแห่งการสร้างสรรค์ ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงาน โดยศิษย์เก่าหลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคง ได้ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในหัวข้อสร้างวัฒนธรรมพลเมืองในผู้นำรุ่นใหม่ ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้ร่วมเสวนาประกอบด้วย ดร. ฉันทิศ สว่างเนตร ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ พร้อมด้วยคุณพัฒน์ อินทรุณ ผู้อำนวยการกลุ่มติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ คุณณัฐี อินตะเสน อุปนายกสมาคมอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศ และ ดร. วรวุฒิ ชัยสอน ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาผู้นำเพื่อความยั่งยืนขององค์กร การเสวนาได้ถ่ายทอดมุมมองเชิงลึกเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการพัฒนาผู้นำและพลเมืองรุ่นใหม่ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสังคมไทย และเสริมบทบาทของประชาชนในการเป็นกำลังสำคัญขับเคลื่อนความมั่นคงของประเทศ นอกจากนี้ นักศึกษาหลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคงรุ่นที่ 20 ยังได้นำเสนอผลงานวิชาการในหัวข้อที่สะท้อนการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจริง อาทิ การพัฒนาชุมชนเข้มแข็ง การจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน และการเสริมสร้างบทบาทภาคประชาชน บรรยากาศงานเป็นไปอย่างคึกคักและสร้างสรรค์ โดยมีเครือข่ายจากหลายภาคส่วนเข้าร่วม ถือเป็นเวทีสำคัญในการบ่มเพาะผู้นำรุ่นใหม่ที่มีความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ และความรับผิดชอบต่อสังคมบนพื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้ ผู้สนใจสามารถติดตามการเสวนาย้อนหลังได้ทางเพจหลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคง
อย่าเป็นคนไปปล้นชาติบ้านเมืองนะมันไม่ได้ทำผิด honor นะ แต่มันไม่มี integrity นะครับ มันหมายถึงทุกอย่าง แต่ว่า integrity ยังไงก็แล้ว แต่ถ้าชาติบ้านเมืองไม่มี unity ก็เสร็จเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องการสองคำเนี่ย ขอบคุณนะครับ ขอให้มีความสุขครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านพลเอกวิชาติ สวัสดิ์ค่ะ เสวนาค่ะโดยที่เราจะมีท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะให้ความรู้เราจนถึงช่วงประมาณ10:30 น.ค่ะ
นะครับพื้นที่น้อยกว่าทรัพยากรน้อยกว่าเขาบอกว่าทุกวันนี้เกาหลีใต้เนี่ยส่งออกยุทโธปกรณ์เป็นอันดับต้นๆของโลก คือต่อแถวจากอเมริการัสเซียอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการด้วยมีคุณภาพด้วยและที่สำคัญคือเขาสร้างระบบเศรษฐกิจต่อยอดได้ต่างๆมากมาย
จริงๆเราก็ถ้าพูดสงครามอาจจะดูหนักเกินไป ขอใช้คำที่พี่โด่งพูดถึงไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือเรียกว่าภัยพิบัติแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นภัยพิบัติประเภทหนึ่งอาจจะมีความเรื่องของ tension ความรุนแรงที่แตกต่างจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ แล้วก็ภัยพิบัติด้านโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของ sustainability หรือ sustainable
มีสไลด์ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิป ข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram